อ่า สวัสดีครับ ผมนาย Kururu LABO จากเว็บ ไอ เอ เอส นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ MultiTexture Block นะครับ อ่า หลายคนสงสัยคืออะไร MultiTexture Block ก็คือการใส่หลาย Texture ใน Block เดียว อ่า สมมติเช่น เราเห็น Block grass ก็คืออันนี้นะครับ Block ดินที่มีหญ้าติดข้างบน ข้างบนก็จะเป็น Texture ของหญ้า ข้างๆก็จะเป็น Texture ของดินแล้วมีขอบหญ้าหน่อยนึง แล้วข้างล่างก็จะเป็น Texture ของดินหมดเลย วันนี้แหละครับเราจะมาสอนเกี่ยวกับกับการมาใส่ MultiTexture Block นะครับ คือใส่ Texture หลาย ๆ ด้านสำหรับ Block Block หนึ่งนะครับ อ่าขั้นแรกเราเปิด Eclipse ขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าขั้นแรกเราก็จะเห็นของเก่านะครับ แล้วก็สร้าง Block ขึ้นมาอีกอันนึง Public Final Block I N S Grass ละกันครับ ดินเป็นหญ้า new I N S Grass วงเล็บร้อยหกหกใส่เลข ไอ ดี นะครับ อันนี้ อันนี้ใครใส่เลข texture นะครับ ให้ใส่เป็น default คือหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ Minecraft Forge นะครับ มันไม่มี infinity texture นะครับ อ่า set hardness วงเล็บ ศูนย์จุดห้า ครับ อยู่ค่าคงที่ของหญ้าครับ ต่อมาเราก็ set set block name วงเล็บฟันหนู I N S hard อ่า เสร็จแล้วนะครับ ข้อสำคัญคือการ set block name นี้ห้ามซ้ำกับอันอื่นนะครับ เพราะว่าถ้าซ้ำแล้วเวลาเรา add ส่วน craft นะครับ ส่วนผสมนะครับ สมมุติว่าเราใส่นี้เป็น i redstone m c d t h เหมือนกันนะครับ มันก็จะ craft ได้สองอันนี้มันก็จะรวนไปรวนมาครับว่าไม่แน่ใจว่าจะ craft ได้อันไหนกันแน่ ให้เราทำการใส่ชื่อ block name ห้ามเหมือนกันเลยนะครับ ต่อมาเราก็สร้างไฟล์ i r e d card นะครับ create อ่าแป๊บนึงนะครับทำไมสร้างไม่ได้ สักครู่สักครู่ เดี๋ยวเราจะทำการสร้างอย่างนี้แล้วกันนะครับ new class i n s sam name อ๋อ มีอยู่แล้วก็คือเอาเป็น i red card เอา s สามตัวแล้วกันนะครับ s สามตัว อ่า พอเราสร้างเสร็จต่อมาเราก็ extend ก่อนเลยครับ ขั้นแรก extend extend block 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 ต่อมาเรากด เอฟ สอง นะครับ add พวกนี้ครับก็คือ ก็คือพวกตัวแปรมันจะสร้างให้เองแบบอัตโนมัติ อันนี้เป็นพาอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ ตรงนี้พา one พา two แล้วแต่นะครับ หนึ่ง สอง สาม int l int j int k material ตัวเล็กตัวใหญ่ แต่เราต้องจำตัวแปรให้ได้ เพราะว่าตัวแปรหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ i ตัวแปรที่สอง int l ก็คือตัวอยู่ตรงนี้ material ตัวเล็ก แล้วก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ dot ปกติจะเป็น stone พวกอะไรพวกนี้นะครับ แต่เราไม่ต้องใส่ก็ได้ เป็น material ธรรมดา ไม่ใช่ ต้องใส่ครับ material rock ลืมไป เป็นหิน เราจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ จะ wood จะ rock จะอินดี้ จะแล้วแต่ละสบายให้เราให้เรากดกด dot แล้วก็หาดูนะครับ อ่า ต่อมาเราก็ประกาศตัวแปรเพิ่มอันหนึ่ง ที่จริงอันนี้มันใส่มา มัน auto ให้เราผิด เราต้องแก้นะครับ เป็น public อ่า ต่อมาเราก็ประกาศตัวแปรอันหนึ่งนะครับ public int get block texture from site and metadata เล็บ int i int j แล้วแต่ครับ ตรงนี้จะ int อะไรก็ได้ แล้วก็เปิดเครื่องหมายปีกกา เราใส่ return get block texture from site from from เขียนผิดเมื่อกี้เขียน from ผิด from site วงเล็บ i อ่า ก็คือตรงนี้เราจะสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือ สิ่งที่เราใส่ตรงนี้ครับ return ไป public int get block texture from site อันนี้ครับ คือตัวแปร วงเล็บ int i เครื่องหมายปีกกาครับ เสร็จแล้วก็ if วงเล็บ i เท่ากับ เท่ากับศูนย์ก็คือส่วนนี้จะอยู่ด้านล่างครับ bottom คือด้านล่าง คือ texture ด้านล่างนะครับศูนย์ถ้า texture i เท่ากับ i เท่ากับศูนย์ก็คือจะ return อันนี้เราเก็บไว้ก่อน เราอย่าเพิ่งเขียนนะครับ ปล่อย error ไว้ก่อน เพราะเรายังไม่ได้สร้างตัวแปรในการ add texture if เล็บ i เท่ากับหนึ่งประกาศตัวแปร อ่า ตอนนี้เราก็จะได้ด้านล่าง ด้านบน ที่เหลือ else ประกาศตัวแปร เดี๋ยวเราจะไปประกาศนะครับ ตัวแปรที่ mod inlet นะครับ อ่า ต่อมาแล้วก็เขียนว่า public static int int แล้วก็ใส่ชื่อตัวแปร texture top อันนี้จะใส่อะไรก็ได้ครับ ขอให้เราจำได้ก็พอเท่ากับ mod loader dot add overlay slash terrain dot png อันนี้คือที่อยู่ของไฟล์ texture ด้านบน inlet slash block slash top png แล้วกันนะครับ public static int texture size เอาข้างข้างล่างก่อน bottom top เท่ากับ mod loader dot add overlay เหมือนเดิมเลยครับ slash terrain terrain png อ่าเขียนผิดอันนี้ terrain ต้อง นี่ครับ ที่อยู่ของไฟล์ด้านล่าง ก็คือ texture ด้านล่าง slash block top png อ่ะนี่ใส่ผิดไปหน่อยต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาด้านข้างนะครับ public static int texture size คือด้านข้าง mod loader dot add overlay วงเล็บ terrain เหมือนเดิม dot png ต่อมาแล้วก็ใส่ฟันหนูอีกอันนึง เป็น slash inlet slash block dot side dot png คือด้านข้าง อ่า อันนี้ผมใส่เครื่องหมายวงเล็บเกินไปตัวหนึ่ง อ่า ทีนี้ก็คือเราสร้างตัวแปร texture สามอันแล้วนะครับ เรียบร้อย ต่อมาเราก็จะมาใส่ค่า return ให้มันนะครับ ใส่ตรงนี้ครับ if ถ้าข้างล่างก็คือ return ตีกลับไป ให้มันอ่าน texture ความใช้ตรงนี้ปุ๊บ return mod underscore ils dot texture top texture bottom ศูนย์เท่ากับข้างล่าง หนึ่งเท่ากับข้างบน สอง สาม สี่ ห้า คือด้านข้างนะครับ mod mod ils dot texture top ด้านบน top else คือด้านข้าง คืออื่นๆ เพราะเราจะไม่ได้ใส่ด้าน สอง สาม สี่ ห้า เพราะว่า else นี่คือถ้าไม่ใช่ด้านล่าง ไม่ใช่ด้านบน ก็ที่เหลือก็จะเป็นอันเดียวกันหมดเลย ก็คือหลักการง่ายๆ mod ils dot texture size เสร็จเรียบร้อย หมด error แล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมาทำการสร้างรูปนะครับ สร้างรูปที่อยู่ตามไฟล์นี้นะครับ ils box top png size bottom ขั้นแรกเราก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ Photoshop สร้างรูปเลยนะครับ สิบหกคูณสิบหก ซูมเข้าไป ตอนนี้เราจะเอาเป็นอะไรดี ข้างล่างเอาข้างบนก่อนเลยนะครับ ข้างบนเอาเป็นสีฟ้า สีฟ้า อ่ะแค่นี้ละกันสีฟ้า ข้างบนใส่เดสก์ท็อปไปเลยครับ top png ต่อมาแล้วก็ new สิบหกคูณสิบหกอีก อ่า แล้วก็จะเอาด้านล่าง ด้านล่างเราเอา เป็นสีชมพูแล้วกัน อ่า เสร็จแล้วด้านล่าง slash bottom png ต่อมาเราก็กด new อันนึง คือด้านข้าง ด้านข้างเราต้องทำให้มันสัมพันธ์กับด้านบนก็คือสีฟ้าครับ มันจะได้ดูเข้ากัน ไม่งั้นมันจะรู้สึกแปลกๆสำหรับเป็น Block หญ้านะครับ อ่า แล้วก็เขียนพื้นหญ้ายักษ์หน่อย อ่า สีฟ้าเหมือนกัน อ่า เสร็จเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ ใช้ พี เอ็น จี size แล้วเราก็ปิดมันไป ปิดไป ปิดไป ต่อมาเราก็จะเปิดโฟลเดอร์ เอ็ม ซี พี โฟลเดอร์ เอ็ม ซี พี นี่ครับโฟลเดอร์ เอ็ม ซี พี ของเรานะครับ ที่เราทำการเขียน mod เปิดไปครับ อ่า นี่ครับ จะเป็น iRed Block แล้วก็พับไป ปิดอันนี้ไปเลย เราก็จะใส่ top side bottom พวกนี้ลงไปปุ๊บ Block bottom side โอเค เรียบร้อย save เสร็จ อันนี้เราจะลองไปลองทดสอบกันว่ามันจะได้ผลออกมายังไง กด run เลยครับ รอให้มัน build workspace ก่อนครับ เพราะเราเพิ่งใส่ไฟล์ใหม่ลงไป Single Player เอาเป็น อืม Creative โอ้ย เสียงหมูดังๆ เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนนะครับ เสียงครับหมูมันดังมาก อ่า เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมา ให้ให้ของมันนะครับ give player สี่สามสี่ เลขไอเทม ร้อยหกหก ร้อยหกหนึ่งอัน อ่ะ ไม่เจอซะด้วย แสดงว่ามันไม่ได้อยู่ใน command แล้ว เดี๋ยวเรามาเพิ่มส่วนผสมเอาดีกว่า มันจะได้ง่ายๆต่อกัน ดูครับ เมื่อกี้เราก็ ลืมเพิ่มชื่อไปด้วยนะครับ ลืม register block ไว้ด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาทำการ register block ก่อนนะครับ modloader modloader register block left i l s class อ่า คือลงให้มันมี Block อยู่นะครับ เมื่อกี้ลืม คือถ้ากับมันไม่มีไอเทมในเกมนะครับ modloader dot add name ของเล็บอืมฟันหนูเลย อืม ผิดไปหน่อย ต่อมาแล้วก็เพิ่มส่วนผสมให้มันก๊อปจากเอาด้านล่างเลยแล้วกันครับ ง่ายดี ถ้าใครยังไม่รู้ส่วนผสมก็ลองกลับไปดูบทที่แล้วที่แล้วนะครับ ที่ผ่านๆมาผมได้สอนไปแล้ว เอาหกสี่อะไรครับ โลกมาก เอาเป็น เค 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 Stone ตรงนี้ดีกว่า สองอันพอ กดรันครับปึ๊บ อ่าปิดเสียงก่อนเมื่อกี้ปิดแล้วทำไมไม่หาย อืม เราก็จะเสก Block หินมาหกสิบสี่อัน เสร็จแล้วก็กล่อง craft กล่อง craft วางกล่อง craft ลงไป เมื่อกี้ปรับผิดไปปรับเมาส์ super speed ตอนนั้นอ่ะ อ๋อที่มันเท่าไหร่ อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค อ่าใส่สินค้าลงไป อ้าว ทับกันทั้งนั้น ขอไปแก้สูตรใหม่กันครับ แก้สูตร craft ใหม่เป็น Block dot stone เหมือนเดิมมาแหละดีละเอาเป็น Block เป็น item แล้วกันครับ item dot เปิล red แล้วกันครับ เมื่อกี้ใส่ส่วนสูตรผสมทับกับของที่มันมีอยู่แล้ว เราก็จะไปเสก แอปเปิลแดง สองอัน อ่า ได้มาแล้วครับ Block iron red อาร์ต อ่า เดี๋ยวเราจะลอง สร้างดูครับ อ่า ด้านล่างสีชมพูที่เราเขียนไว้ bottom ด้านข้างคือสีนี้นะครับ สีที่มันมีสีฟ้าหยิกจักหยิกจักหน่อยหนึ่ง ข้างบนคือสีฟ้า อ่า เสร็จเรียบร้อย คือหลักการสร้าง MultiTexture Block เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า พอดีรถขยะมันมาเก็บเสียงมันจะดังๆ รบกวนผมหน่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันที่เว็บ ไอ เอ นะครับ